อีกหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ใช้ตัวจอฟิกเฟรมนะครับของ Gygar ALR Screen นะครับนั่นก็คือไอตัวผ้าจอสามารถใช้ได้ทั้ง สอง ด้านนะครับใช้ สอง ด้านก็คือเราสามารถเอาด้านหลังมาฉายเป็นด้านด้านหน้าก็ได้นะครับคือไม่ไม่ใช่ฉายหลังนะไม่ใช่จอฉายหลังนะฮะ ด้านหน้าก็คือเป็นด้านเรียบนะครับก็คือค่า gain อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า ก็คือเราจะได้เรื่องความสว่างนะครับแต่ว่าเรื่องมุมมองคือมุมมองมันแคบนะครับมุมมองไอ้ตัวด้านหน้าเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับอีกอย่างคือความสว่างมันไม่ทั่วจอคือไม่ทั่วจอคืออย่างสมมตินะฮะคือมันจะสว่างเฉพาะโซนกลางๆประมาณนี้นะครับไอ้ตรงขอบขอบอ่าตรงขอบนี้ก็คือภาพมันจะมืดลงนะครับประมาณนี้นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็คือเราสังเกตดูมันจะเป็นด้านหยาบนะครับไอ้ผิวจอมันจะเป็นด้านหยาบอย่างตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้คือผมใช้ด้านหลังฉายนะครับแต่ก็เสียของด้านหลังก็คือค่า gain มันลดลงนะครับค่า gain ก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด นะฮะความสว่างก็คือลดลงแต่ว่าเราจะได้เรื่องมุมมองนะครับมุมมองตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบองศาอะไรประมาณนี้นะครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือความสว่างมันทั่วจอ สังเกตดูความสว่างตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนตรงกลางจอนะครับ ขอบทั้งสี่มุม นะฮะความสว่างก็คือมันจะทั่วจอประมาณนี้นะครับก็คือมันดีคนละอย่างนะฮะก็คือแล้วแต่ความชอบนะครับว่าจะเอาด้านหน้าฉายหรือเอาด้านหลังฉาย แต่โดยส่วนตัวแล้วผมจะเอาด้านหลังนะครับเพราะว่าผมจะเน้นมุมมองกันดูนะครับให้มันกว้างประมาณสักร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบองศานะครับแล้วก็ผมจะเน้นเรื่องความเข้มนะฮะแสงกระจายของจอให้มันทั่วจอ ส่วนในเรื่องความสว่างมันลดลงอันนี้ผมไม่ห่วงนะครับเพราะว่า PROJECTOR ทุกวันนี้คือความสว่างมันสูงอยู่แล้วนะครับอย่างสมมติไอ้ตัวที่ผมใช้ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว Epson สเปค สามพันหกร้อย เอ ซี Lumen ราคาก็อยู่ที่หมื่นกว่าๆแล้วประมาณนี้นะครับ